สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงในส่วนการทำงานตรวจสอบในเมนูเจ้าแอดมินนะครับ จะเป็นเมนูเจ้าของกิจการตามภาพนะครับ ในระบบจะมีการตรวจสอบนะการทำงานนะครับ เพื่อป้องกันการทุจริต ในการใช้โปรแกรมนะครับ เพื่อให้ทางเจ้าของกิจการได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันเลยครับเมนูแรกนะครับ ตรวจสอบการเข้าใช้งานระบบ เราสามารถที่จะพิมพ์ดูครับ ความเคลื่อนไหวได้ว่า พนักงานที่เข้าระบบเนี่ยเข้ามากี่โมง บางทีเราให้เข้ามาทำงานนะครับ จะย้อนหลังไปครับ จะดูย้อนหลังได้เลย ในกรณีที่ตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะลบข้อมูลได้นะครับ การทำงานก็สามารถที่จะเรียงไปเลยนะครับ ว่าอยู่ที่การทำงานส่วนใดนะครับ ถ้ามีการย้อนเวลาก็จะแจ้งว่าย้อนเวลานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบ user การทำงานนะครับ มาดูเมนูต่อไปนะครับ มีการตรวจสอบว่ามีการลบปรับปรุงสินค้าหรือไม่ กำหนดช่วงเวลาที่ต้องการดูนะครับ ว่าในช่วงนั้นมีใครลบปรับปรุงสินค้าไหมครับ จะบอกเลยนะครับ ว่ารหัสนี้ใครเป็นคนลบปรับปรุงนะครับ ผู้ใช้ระบบเวลาไหนวันไหนนะครับ เพื่อดูสินค้าว่าเขาลบปรับปรุง เราเจาะจงไปวันที่ 6 ก็ได้ครับเราอยากดูในช่วงที่เราจะไม่ได้อยู่วันที่ 1 มิถุนายนครับ ถึงวันที่ 2 มีไหม เห็นไหมครับ วันที่ 1 มิถุนายนกับวันที่ 2 มีการลบปรับปรุงอยู่ ถ้าตรงสินค้า เราสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ว่ามีการลบปรับปรุงไหม ถ้าเป็นการลบสินค้าอย่างวันนี้ครับ ถ้าผมทำการลบสินค้านะครับ ผมลบน้ำยาผ้านุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าอะไรนะครับทำการลบข้อมูล ในทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ลองมาดูครับวันนี้ครับ เห็นไหมครับ ผ้านุ่มลบรายการสินค้าผู้ใช้ระบบ 000 เวลา 8:26 น.เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ มาดูเมนูต่อไปครับ ในส่วนของตรวจสอบครับ นี่คือการแยกแพ็คแตกแพ็คสินค้าว่ามีการใช้งานหรือเปล่า ถ้ามีการแตกแพ็คสินค้าในช่วงเวลาใดก็สามารถที่จะทำได้เห็นไหมครับ ว่ามีการแตกแพ็คน้ำดื่มวิตามินยันฮีนะครับ แตกไปเป็นจำนวน 12 นะครับ แยกเข้า 4 เราก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ เป็นการตรวจสอบการทำงานของระบบที่จะครอบคลุมนะครับ ตรวจสอบการใช้งานทำงานระบบนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เราสามารถที่จะมาเข้ามาย้อนดูได้ครับว่า พนักงานที่เราต้องการตรวจสอบ สมมติว่าผมตรวจสอบวันที่ 1เดี๋ยวดูนะครับ ก็คือข้อมูลก็คือวันที่ 1ทำงานอะไรไปบ้างเห็นไหมครับ จะบอกเลยนะครับ เข้ามาเวลา 6:32 เข้าไปที่พิมพ์บิลหมายเลขเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เราจะรู้เลยนะครับว่า <coughs> ขอโทษครับ ว่าพนักงานในแต่ละวันทำงานอะไรบ้างครับเห็นไหมครับ เข้าไปที่รายการขายพิมพ์ชำระเงินคือกดทุกปุ่มในโปรแกรมนี้รู้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับมีการมาดูที่ เวลา 17.50 น.นะครับได้มีการเข้าที่หน้ารายงานยอดกำไรเพื่อดูนะครับพิมพ์ไป2ครั้งนะครับแล้วก็ออกเวลาไหนคือจะรู้หมดทุกอย่างเลยนะครับที่กดโปรแกรม สามารถตรวจสอบได้เลยครับย้อนเป็นวันๆได้เลยครับ จะย้อนไปดูถึงวันที่1 เมษายนทำอะไรบ้างเห็นไหมครับวันที่1 เมษายนเข้ามาทำงานตอนตี 5นะครับขายตอนตี 5ออกบิลหมายเลข6เลข7ค้นหากดตรงปุ่มค้นหาหน้าเลขที่บิลเพื่อเรียกการสินค้าคือตรวจสอบได้หมดละเอียดยิบเลยครับการทำงานในแต่ละวัน ในวันนั้นขายอะไรไปบ้างก็จะรู้เลยนะครับทันทีเลย ส่วนหน้านี้จะมีหน้ารายงานให้ใช้งานอีกอันหนึ่งนะครับนี่ครับเราสามารถรู้เลยครับในแต่ละวันพนักงานของเรานี่ขายอะไรไปบ้าง เวลาเท่าไหร่กี่โมง จำนวนเท่าไหร่มีการให้ส่วนลดไหมราคาสุทธิ ผมย้อนไปดูอีก วันที่1 มีนาครับเส้นทางการขายมีอะไรบ้างเห็นไหมครับ ขายสำลีพยาบาลตอน 6:31 ร้านเราเป็นยังไงบ้างพนักงานเราทำงานเป็นยังไงบ้างเราตรวจสอบได้หมดครับ มีการเพิ่มรายการสินค้าไหมวันนี้ไม่มีครับ ถ้าวันไหนมีก็จะปรากฏขึ้นมาเลยนะครับว่าวันนี้ เขาเพิ่มรายการสินค้าอะไรเข้ามาเห็นไหมครับ วันนี้เขาเพิ่มรายการสินค้าแลคตาซอยหวาน8ทุกอย่างเช็คได้หมดครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบพนักงานเพื่อป้องกันการทุจริตได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะมาดูภาพรวม โปรแกรมได้นะครับในแต่ละวันเราขายอะไรไปบ้างครับผมอาจจะย้อนไปวันที่1คำนวณเลยครับ โปรแกรมก็จะบอกมาหมดเลยครับ ว่าวันนั้นขายได้38บิลจำนวนบิลของขายในแต่ละเดือนของเดือน6ได้อยู่ 1,105 ใบ จำนวนขายวันนั้นได้195 ชิ้น ยอดเดือนนั้นขายได้ 4,000 ชิ้นลูกค้าสามารถที่จะเอามาดูได้หมดเลยครับ รายรับวันนั้นได้เท่าไหร่รายรับเดือนนี้ได้เท่าไหร่ก็คือจะเดือน6นะครับคำนวณตามที่แสดงออกมานะครับ ในวันที่ ผมจะดูวันที่1เดือนที่2เดือน7ครับดูนะครับคำนวณนะครับเห็นไหมครับรายรับของวันที่2เดือน7ได้อยู่ 6,600 บาท 6,660 บาทครับรายรับต่อเดือนอยู่ที่ 170,000 นะครับรายรับต่อปีตอนนี้อยู่ที่ 300,000 คือจะรู้ทันทีเลยครับและสามารถพิมพ์ออกมาได้เลย เป็นการช่วยบริหารจัดการร้านนะครับในส่วนของการตรวจสอบ อย่างง่ายดายนะครับว่า เราเป็นยังไงบ้างในส่วนนี้นะครับในส่วนการตรวจสอบที่อาจารย์ยกตัวอย่าง สุดท้ายนะครับว่า ปีนี้เราเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถคำนวณเลยเห็นไหมครับ เราสามารถรู้ยอดของแต่ละเดือนได้เลย ตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ ว่ายอดไหน เดือนไหนยอดตกขายดีหรือว่าอะไรนะครับ เราก็ดูจากตรงนี้ได้ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการ ตรวจสอบจากระบบโปรแกรมนะครับ ที่ใช้งานง่ายนะครับ เพื่อใช้งานนะครับในส่วนนี้ ทางลูกค้าก็สามารถที่จะ บริหารจัดการเพื่อ ช่วย ในการ แบ่งเบาการคำนวณกำไรต้นทุนที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่เราสามารถที่จะตรวจสอบเข้าไปได้อีก ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ ในเมนูของการตรวจสอบเนี่ย ก็ตามที่แจ้งนะครับ เพื่อตรวจสอบพนักงานป้องกันการทุจริตได้ครับ ไม่ว่าจะทำอะไรกับโปรแกรม ระบบรู้หมดครับ สวัสดีครับ